สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูโรคของแคคตัสอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือโรคเพลี้ยหอยนะคะ เพื่อนๆ น่าเกลียดน่ากลัวนะคะ โรคเพลี้ยหอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาระบาดในช่วงฤดูร้อนนะคะ โดยเฉพาะแคคตัสต้นที่เราไม่ค่อยได้รดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเกาะแล้วก็มาคอยดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เพื่อนๆ อย่างของมุมเกษตรนี้เนี่ยก็คือมุมเกษตร ไม่ได้ดูแลนะคะ คือเห็นว่าเขาเริ่มมีนะคะ ก็เอาแยกเขาออกมานะคะ แล้วก็เขาลามไวมากนะคะ ประมาณ3วันนะคะ ตอนนั้นยังแค่นิดเดียวข้างล่างอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นตอนนี้ไหม ตอนนี้เขาเริ่มระบาดนะคะ เขาเพิ่งจะเริ่มระบาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาเป็นเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆ มุมเกษตรก็ทำการพ่นยาไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพลี้ยหอยเนี่ยคือเห็นไหม เวลาที่เราสะกิดออกเนี่ยเขาก็จะหลุดนะคะ แล้วก็บริเวณผิวที่ เขาเกาะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ เพื่อนๆ ผิวตรงนั้นจะเสียไปเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีรักษานะคะ เราก็สามารถรักษาด้วยการพ่นยานะคะ ยากำจัดเพลี้ยหอยนะคะ แต่ว่าเราพ่นครั้งเดียวไม่ได้นะ เราต้องพ่นหลายๆรอบนะคะ ของมุมเกษตรนี่คือมุมเกษตรพ่นไปนะคะ พ่นไปรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นสี เหลืองๆเนี่ย จุดที่เป็นสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลก็คือเขาตายแล้วนะคะ แต่ก็มีจุดที่ยังไม่ตาย ถ้าจุดที่เขาตายแล้วเนี่ยเวลาเราสะกิดเบาๆเขาก็จะหลุดนะคะ แต่ยังมีจุดที่เขายังไม่ตายเนี่ยก็คือเขาจะขาวๆ แล้วก็เวลาเราสะกิดนี่เขาจะไม่ออกนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งจุดที่หนาๆนะคะ บางทีเราพ่นยาไปอ่ะ แล้วแบบพอเราพ่นยาไปปุ๊บแล้วแบบยังไงอ่ะ โดนเขาไม่โดนตัวก็คือโดนชั้นบนเสร็จใช่ไหม ชั้นบนเขาตายแต่ว่าชั้นล่างเขายังไม่ตายนะคะ ก็จะทำให้เขาลามต่อได้นะคะ เพื่อนๆ นี่มุมเกษตรพ่นไปรอบเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถอนรากออกมา แล้วก็ทำการขัดนะคะ แล้วก็ว่าจะเอาเขาไปแช่นะคะสำคัญที่สุดต้องเอาไปแช่ยา เพราะว่า เวลาที่เราขัดหรือว่าเราพ่นยาเนี่ยบางทีตามซอกพวกเนี้ย เห็นไหม ตามซอกข้างในเนี้ยค่ะ เขาก็จะไม่โดนยานะคะ เขาก็จะไม่หายสักทีนะคะ มุมเกษตรก็เลยว่าจะถอนเขาออกมา แล้วก็ทำการ ตัดแต่งราก แล้วก็จะเอาเขาไปแช่ยานะคะ เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ เป็นหลาย คือเป็นเยอะอะ ทั้งตอสามเหลี่ยม คือเป็นกระทั่งแบบต้นแคคตัสแบบเนี้ยเห็นไหม ของมุมเกษตร ก็คือเขาลามไปที่ต้นแคคตัสของมุมเกษตรแล้วนะคะ ตอนแรกเขาเป็นที่ตอโอพันเทียก่อนนะคะ นี่จริงๆแล้วมุมเกษตรเนี่ยรื้อเขาออกมาล้างมาขัดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ แต่ว่าคือการที่เราเอามาล้างมาขัดนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่หายขาดนะคะ เนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราขัดเนี่ยตามซอกหนามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ตามยอดตามหนามอะไรเงี้ยเขายังมีอยู่นะคะ พอเวลาผ่านไปนะเขาก็จะเริ่มลามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรขัดด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ผสมกับ พอขัดเสร็จเนี่ยมุมเกษตรก็ใช้ออยพ่นนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ไม่หายนะคะ รอบนี้ที่เขาเป็นเนี่ยมุมเกษตรก็เลยซื้อยากำจัดเพลี้ยมาพ่นนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือ บางตัวก็ตาย แต่ว่าบางตัวก็ไม่ตายนะคะ เพื่อนๆมุมเกษตรก็คงต้องรื้อมาขัดนะคะ แล้วก็เอาเขาไปแช่ยาเลยดีกว่านะคะ น่าจะช่วยได้มากกว่าที่ จะเอามาพ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเยอะนะคะ เราใช้วิธีการพ่นอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพื่อนๆนี้ก็เริ่มลามนะคะ เราใช้วิธีการพ่นอย่างเดียวก็คือพ่นถี่ๆพ่นสัก3 วัน 7 วันครั้งนะคะ เพื่อนๆเพื่อที่จะซ้ำย้ำยาให้เขาตายไปเลยนะคะ แต่ของมุมเกษตรนี่ก็คือมีเยอะแต่ว่าเวลาที่เห็นเขาลามปุ๊บมุมเกษตรก็จะออกมากองๆรวมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ รื้อเขาออกมานะคะ ส่วนดินเนี่ยมุมเกษตรจะทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็จะเอา เขามาขัดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปแช่น้ำยายาฆ่าเพลี้ยนะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหมต้นยิมโนของมุมเกษตร ต้นนี้สวยมากนะคะ เพลี้ยก็ลามมานะคะเขากำลังจะมีดอกเดี๋ยวมุมเกษตรต้องรีบมาจัดการนะคะ จริงๆ วางแผนจะทำมา 2-3 อาทิตย์แล้วแหละนะคะ แต่ว่าจัดเวลาไม่ได้สักทีนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มลามเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการพ่นไปแล้วรอบนึง แต่ว่า ก็คงไม่รู้สึกไม่สบายใจนะคะ อยากจะรื้อเขาออกมา แช่ยามากกว่านะคะ น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะแทรกซึมเข้าถึงแมลงตัวเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเนี่ย น่าจะแทรกได้แทรกซึมเข้าถึงทุกตัวเนาะ <laughs> ถ้าเราแช่นะคะมุมเกษตรคิดไปเองนะคะ ก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยหอยนะคะ ก็แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรรื้อออกมา ทำการขัดออกหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มกลับมาลามแล้วนะคะ เพื่อนๆทั้งที่โคนแล้วก็ที่ยอดนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรต้องรีบมาจัดการแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะลามเรื่อยๆนะคะ ปัญหาเพลี้ยแป้งที่สวนของมุมเกษตรเพลี้ยหอยที่สวนของมุมเกษตรเนี่ยเริ่มต้นจากการที่มุมเกษตรสั่งตอเสมานะคะ สั่งตอเสมามานะคะ แล้วก็ เขาติดมากับตอเสมานะคะ เนี่ยต้นนี้เป็น กราติจูดนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มลามมาที่ยอดนะคะ เนี่ยเห็นไหมเพลี้ยหอยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีน้อยนะคะ ไม่มียาอะไรก็สามารถใช้วิธีการ หรือออกมาขัดได้นะคะ ในกรณีที่เขายังมีไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเขากำลังลามที่โคนแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาขัดได้นะคะ แต่ถ้าลามมาจนถึงยอดแล้วตรงตุ่มหนามอะไรพวกนี้ก็คือถ้าเราขัดนี่ก็คือยังไงเขาก็ไม่หมดนะคะ เราต้องใช้ยานะคะเพื่อนๆ นี่มุมเกษตรก็พยายามนะคะ ต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรขัดไป3รอบนะเพื่อนๆ คิดว่าหายแล้วเอาไปไว้ในแปลงนะคะ พอไปดูอีกทีนึงโอ้โหเขาลามเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เพลี้ยหอยนะคะ เพราะฉะนั้นพูดถึงการขัดเนี่ยก็สามารถช่วยได้เบื้องต้นนะคะ แต่ไม่สามารถช่วยได้แบบหายขาดนะคะ เราต้องใช้ยาเนาะ เดี๋ยวยังไงวันไหนที่มุมเกษตรมารื้อมาขัดมาแช่ยานะคะ จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ จริงๆแล้วมุมเกษตรเนี่ยวางแผนจะทำมา 2-3 อาทิตย์แล้วแหละนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้ลงมือสักทีนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มลามเยอะขึ้นนะคะ ต้นนี้นะคะเป็น อะไรนะรีบูเทียนะคะ อีกต้นหนึ่งที่หัวเขาสวยมากนะคะ มุมเกษตรเคยเอาเขามาขัดรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็กลับมาลามนะคะ เห็นไหม มุมเกษตรก็เลยว่าจะเอาเขามารื้อแล้วก็จุ่มยาเข้าไปเลยดีกว่านะคะ อย่างตัวที่มีหน่อเยอะๆ หรือว่ามีขนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เพลี้ยหอยเขาไปเกาะเขาจะไปเกาะตามขนตามซอกนะคะ เราจะมองไม่เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขัดแล้วก็ ใช้น้ำยาล้างจานอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะ ไม่หายนะคะ เราจะใช้วิธีการพ่นเอาก็ได้นะคะ แต่ต้องพ่นถี่ๆเนาะ มุมเกษตรก็เลยว่าจะรื้อมาจุ่มเลยดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์นะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูโรคเพลี้ยหอยนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ ก็สำหรับคนที่เคยผ่านการเลี้ยงแคคตัสมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่รู้ว่าเพลี้ยหอยเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ อ๋อไม่ใช่สิสำหรับเพื่อนๆที่เคยเลี้ยงแคคตัสมาแล้วเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าอาการนี้เนี่ยก็คืออาการของเพลี้ยหอยนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้นะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะโพสต์ถามว่า ต้นแคคตัสของเขาเนี่ยมีอะไรขาวๆเกาะเต็มไปหมดไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วอันตรายกับแคคตัสไหมมุมเกษตรก็ตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่าอันตรายกับแคคตัสนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาเกาะ ผิวของแคคตัสเนี่ยเขาก็จะคอยดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ออกจากต้นแคคตัสนะคะ แล้วก็พอนานไปนานไปเนี่ยผิวตรงนั้นก็จะเสียแบบนี้นะคะ ผิวตรงนั้นก็จะเสียเขาจะเกาะแล้วก็ผิวไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะคะแล้วก็จะคอยดูดน้ำเลี้ยงจากต้นแคคตัสของเรานะคะ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือต้นแคคตัสของเราก็จะโทรมแล้วก็สามารถตายได้ในที่สุดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดระวังจุดข้อควรระวังอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับการเลี้ยงแคคตัสนะคะในเรื่องของโรคเนาะแล้วก็เพลี้ยหอยก็เป็นโรคอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ระบาดในต้นแคคตัสนะคะแล้วก็สามารถทำลายแคคตัสของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการรักษาโรคเพลี้ยหอยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมมุมเกษตรเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาลามเยอะนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม อ่ะ วันนั้นยังลามไม่เยอะขนาดนี้นะ ถ้ามุมเกษตรมีเวลามาขัดตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะคะ 2-3 วันนี้มุมเกษตรต้องมาจัดการแล้วแหละนะคะ ก็ทิ้งไปหลายตัวนะ ทิ้งไปเยอะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยอยากจะเก็บไว้ทดลองขัดดูนะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ